ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณเฉลิมกุล อภิบุณโยภาสท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลธนบุรี2นะคะขึ้นกล่าวเปิดงานและกล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอเรียนเชิญค่ะ
วันนี้ทางโรงพยาบาลธนบุรีได้ถือโอกาส จัดกิจกรรมครบรอบ 21 ปีของโรงพยาบาลธนบุรี2ในวันนี้ ตลอดเส้นทางด้านคุณภาพ 21 ปีของโรงพยาบาลธนบุรี2ที่ยืนหยัดมาได้ถึงวันนี้ เป็นเพราะ พวกเรา คือครอบครัวเดียวกัน และในวันนี้นั้นเป็นการขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในการดูแลสุขภาพในเรื่องของการมอบรางวัลไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลองค์กร และก็ ความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่มีซึ่งกันและกันในการช่วยเหลือของโรงพยาบาลธนบุรี2นะครับ